Samuel Eto'o. Al
สวัสดีครับอยู่กับผมลูกพี่เมฆกับลูกพี่พาพังฮะวันนี้กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวตัวผู้เล่น ซึ่งเป็นตัวผู้เล่นที่หลาย ๆ คนบ่นกันเยอะมากครับในวันนี้ว่ากว่าจะมีตำแหน่งนี้มาเป็นตัวดีๆ เก่งๆเนี่ยมันช่างยากซะเหลือเกิน และไม่เท่านั้นต้องไปสุ่มแพ็คอีกดวงคนเนาะดวงคนเช่นเดียวกันนะ ผมก็ไม่ได้ตอนสุ่ม ผมก็เลยไปซื้อมานะฮะตอนซื้อมาเนี่ยในราคาประมาณ เก้าสิบห้า เอ็ม ซึ่งตอนนี้เนี่ยรีวิวกันอยู่น่าจะอยู่ในช่วงสัปดาห์ สี่ห้า วันที่ผ่านมาและที่โลธามาเทอุสครับเข้าสู่เกมของเรา FIFA Mobile นะครับมาเทอุสครับมาในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม วันนี้นะครับเลเวลเต็ม สามสิบ เช่นเคยเดี๋ยวเรามารีวิวกันแบบเต็มๆกันเลยดีกว่าในคลิปนี้ครับค่าพลังของตัวมาเทอุสเมื่อมีเลเวล สามสิบ นะครับก็เป็นทางด้านของ หนึ่งร้อยสาม นะครับตันที่ หนึ่งร้อยสาม บวกกับทางด้านของ skill boost สิบหก เป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า ไปดูค่าพลังด้านในกันก่อนนะ Strong Foot ครับ สี่ทับห้า Stamina เก้า ช่อง Skill Move สาม ดาวในการเล่นเป็นตัวรับเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะมาดู Attribute หรือว่าค่าพลังด้านในครับ Speed ต้นครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบวกยี่สิบสาม ครับ Sprint Speed เก้าสิบสามบวกสิบหก Finishing เก้าสิบบวกเจ็ด ถือว่าโอเคนะครับ ยิงแถว สอง ได้นะครับ Shot Power หนึ่งร้อยหนึ่งบวกสิบหก ครับ Long Shot หนึ่งร้อยสี่บวกเจ็ด Positioning เก้าสิบเก้า Penalty นะ ยิงจุดโทษ เก้าสิบห้า นะครับ Volley แปดสิบเจ็ด Short Passing ครับ เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่บวกสามสิบสอง Long Passing ครับ หนึ่งร้อยแปดบวกสามสิบสอง ครับ Vision หนึ่งร้อยแปดบวกยี่สิบสาม Crossing เก้าสิบห้า Curve แปดสิบหกบวกเจ็ด Free Kick เก้าสิบเก้า ครับ Dribbling แปดสิบเจ็ดบวกสิบหก ครับ Ball Control เก้าสิบเก้าบวกยี่สิบสาม Agility แปดสิบหกบวกเจ็ด นะครับ Reaction หนึ่งร้อยเจ็ดบวกสามสิบสอง Balance เก้าสิบบวกยี่สิบสาม ถือว่าใช้ได้ Marking ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบวกสามสิบสอง ถือว่าเยอะเลย Standing Tackle หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกสามสิบสอง หนึ่งร้อยเก้าบวกยี่สิบสาม คือ Slide Tackle นะครับ Awareness หนึ่งร้อยสิบบวกสามสิบสอง Heading เก้าสิบเก้า Strength เก้าสิบสี่บวกสิบหก Aggression อันนี้เยอะมาก หนึ่งร้อยสามสิบบวกยี่สิบสาม แล้วก็ Jumping เก้าสิบสี่ นะครับ ถ้าเทียบกับค่าพลังตัวก่อนๆ อย่างกองเต้ตัว ที โอ ที วาย Ultimate ก็เกมรุกทางด้านของมาเทอุสเนี่ยเหนือกว่า ส่วนทางด้านของเกมรับกองเต้เหนือกว่าเล็กน้อย แต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือ Work Rate และ Trait ของมาเทอุสนะครับ Attack ครับ Work Rate High Defense ก็ High เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ น้ำหนัก เจ็ดสิบ นี่ครับ trait ที่ให้มา Solid Player อันนี้จะทำให้เราเบียดชนปะทะกับฝั่งตรงข้ามแล้วไม่ค่อยล้มและเป็นผู้ชนะ อีก trait หนึ่งที่น่าสนใจในตำแหน่งเกมรับครับ Dive into Tackle ก็เมื่อเวลา เอ ไอ เราบังคับเนี่ยจะสามารถจิ้มบอลให้เองนะครับ แล้วก็ Long Shot Taker ในจังหวะที่ต้องเติมเกมขึ้นไปจริงๆ ทางด้านของมาเทอุสก็สามารถเอาแถว สอง ให้ได้ด้วยนะครับ Skill Boost ครับ Holding นะมาดูกันว่าบวกอะไรบ้าง จากที่เมื่อสักครู่นี้เราดูกันว่า Aggression เนี่ยมันเยอะมากๆแล้วใช่ไหมหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยนะครับ มันก็บวก Aggression มาอีก ยี่สิบเอ็ด Marking ยี่ ยี่สิบเอ็ด Standing Tackle สิบหก นะครับ speed ต้น สิบเอ็ด และ Short Passing บวกไปอีก สิบเอ็ด นะครับ ถือว่าเยอะมาก การ์ดใบนี้ครับเป็น เอฟ ซี Bayern Munich นะครับ บุนเดสลีกาเยอรมัน แล้วก็เป็นการ์ดไอคอนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าพอเป็นในเกมแล้วจริงๆเนี่ยโลธามาเตอุสจะเล่นได้ดีเหมือนค่าพลังที่พวกเขาให้มาหรือเปล่าครับเอาละครับในการเล่นของเราเราจะใช้แผน สี่ สาม สาม Holding ซึ่งเป็นแผนหลักของผมในช่วงนี้ด้วยนะครับมาเทอุสยืนเป็น ซี ดี เอ็ม ตัวประจำตำแหน่งนะครับประกบกับกุลลิตและก็ซินนาดีนซีดานเดี๋ยวไปดูในเกมครับว่าเป็นแบบไหนกันครับ
A gritar a ver qué pasa.
ดูจังหวะเฉพาะเกมรับก่อนนะครับมาเทอุสเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ มี speed ต้นที่ดีแล้ววิ่งตามบอล
Han regalado la posesión. Del Pupi, De Bruyne.
เข้า pressing เร็วมากๆนะ ครับไม่ใช่เฉพาะตอนที่เรากดบังคับ
Ese es de Eusebio.
เท่านั้นนะ
Ahí la tiene Samuel Eto'o.
เนี่ยฮะวิ่ง เข้า pressing ทำให้
Era buena intención recorte el balón.
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยส่งบอลได้ยากลำบากขึ้นและดูตอนที่ไม่ได้บังคับครับดูครับลายการวิ่งของมาเทอุสครับจะวิ่งคอยบัง ทางวิ่ง
Neymar dentro de la pelota. Silencio le van a mostrar la tarjeta.
ของฝั่งตรงข้ามเสมอนะครับดู
¿Se habrá olvidado la tarjeta en el vestuario?
ครับ เนี่ยผมบังคับกุลลิตนะดูมาเทอุสครับเนี่ยครับพอถึงจังหวะแล้ววิ่งเข้ามา pressing แบบ high pressing เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับวันนี้ผมเอาจังหวะเกมรับหลักๆมาให้ดูนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว ซี ดี เอ็ม ที่มีตำแหน่งเป็นเกมรับเป็นหลักอยู่แล้วนี่ครับ Dive into tackle นะครับจังหวะที่ skill แฝงทำงานครับการเข้าบอลของมาเทอุสเนี่ยแม้ว่าจะเข้าพลาดยังมีการมาวิ่งซ้อนวิ่งดักทันนะครับด้วยความที่ เอ ไอ มันดีมากๆสำหรับมาเทอุสนะ ซี ดี เอ็ม เนี่ยผมมองว่ามาเทอุสเนี่ยเรื่องเกมรับและ เอ ไอ ถือว่าใช้ได้เลยครับน่าจะดีเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองในเกมนะตอนนี้เลยครับมาเทอุสการจ่ายบอลก็ทำได้ดีนะครับเพราะว่าเท้าสี่ทับห้านะอ่ะเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับดูครับดักบอลไปแล้วนะแล้วเนี่ยครับ เอ ไอ พยายามจะจิ้มเองจิ้มเองปุ๊บวิ่งตามมาดักอีกนะครับแม้ว่ามันจะมีจังหวะจิ้มพลาดบ้างอะไรบ้างแต่ว่ามันก็เป็นปกติของตัวแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็โลธามาติอุสครับตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ถ้าใครที่ชอบก็ไปหาใช้กันได้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยครับผม